จากคำถามหนึ่งคำถามในห้องทดลองที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของมวลมุษยาชาติไปตลอดกาลดรโจมิลตันแมคคอร์ aw, ผู้ที่อุทิศใจให้กับการศึกษาค้นคว้าและวิจัยเกี่ยวกับทฤษฎีย้อนวัยและยังเป็นผู้ค้นพบโมเลกุล SOD Super Oxide Dismutase ท่านได้รับรางวัลระดับโลกอย่างเอเลียตเพิเซนเมโดที่จะมาไปกับนักวิทยาศาสตร์ผู้ดีค้นนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงโลกอย่างเช่นพี่น้องตะกุลไว้ผู้สร้างเครื่องบินลำแรกของโลกสิ่งสำคัญที่ดรโจค้นพบคือ ต้นตองความเสื่อมและความแกะะ่ชราที่ล้วนมาจากอนุม,มูลอิสระหรือ oxidative stress ซึ่งเป็นคำที่เราคุ้นหูกันดีอยู่แล้วแต่ก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายของเราอนุม,มูลอิสระเกิดจากสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นอากาศที่เราหายใจน้าที่เราดื่มอาหารที่เรากินมันให้พลังงานกับร่างกายและทำให้เราทําสิ่งต่างๆได้แต่มันต้องแลกเพราะการเกิดขึ้นของอนุมูลอิสระแม้แต่เด็กแรกเกิดก็ยังมีอนุมูลอิสระแต่มีในปริมาณที่น้อยมากลองคิดตามดูง่าย พอเราแลเกเจอจนถึงอายุยี่สิบรูของเราเต่งตึงไม่มีริ้วรอยร่างกายของเราแข็งแรงและมีพลังที่จะเล่นทั้งวันโดยที่ไม่เหนื่อยแม้จะผลิตอนุมูลอิสระต่อวันมากเท่าไหร่ร่างกายของเราก็จะกำจัดออกไปได้อย่างดีด้วยการสร้างสารตั้งอนุมูลอิสระจากร่างกายของเราเองและทําให้ตราช่างของเราสมดุลแต่หลังจากที่เราอายุเลยยี่สิบปีไปแล้วเราหยุดโตแต่กบเริ่มแก่ชราความสามารถในการสร้างสารต้างอนุมูลอิสระของเราลดลงและทำให้ตาช่างของเราเริ่มเอียงขึ้นทุกวัน ต่เี๋ยวก่อนนะคุณรู้หรือเปล่าว่าแต่ละวันร่างกายของมนุษย์สร้างอนุูมอิสระเท่าไหร่มนุษย์มีเซลล์ในร่างกาย37ล้านล้านเซลล์ซึ่งก็ฟังดูเยอะมากๆแต่อนุูมอิสระที่เกิดขึ้นต่อวันมีมากถึง3แสนล้านล้านล้านอนุูมอิสระต่อวันซึ่งส่งผลทาให้เซลล์เสียหายและเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค ncds non communicable disease ซึ่งก็เป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเรียกง่ายๆว่าเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรคหรือโรคที่เราสร้างขึ้นเองอย่างเช่นมะเร็ง เบาหวานความดันหัวใจซึ่งเป็นโรคที่คนรอบข้างเราเป็นทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะแต่รู้ไหมว่าการเสียชีวิตของคนทั่วโลก9 3มาจากโรค NCDs ได้ในแต่ละปีคนไทยกว่า73%เสียชีวิตด้วยโรคกลุ่มนี้ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกซะอีกอย่างที่บอกไปสาเหตุก็มาจากความไม่สมดุลของตระดาช่างที่มีอนุมูลอิสระมากเกินไปการเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระส่งผลต่อทุกอวัยวะในร่างกายของเราถ้าส่วนไหนโดนทำลายได้อนุมูลอิสระมาก ส่วนน้องก็จะเสื่อมเสียหายจนสุดท้ายก็เกิดเป็นโรคไม่ว่าเราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหนจะกินวิตามินผักผลไม้หรือสารต้านอนุมูลอิสระมากเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอที่จะลดอนุมูลอิสระต่อวันได้เพราะสารต้านอนุมูลอิสระทั่วไปลดอนุมูลอิสระได้เพียงหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งก็ต้องกินเข้าไปในปริามาณหน้าถึงจะเพียงพอในการลดอนุมูลอิสระต่อวันอย่างเช่นต้องกินส้มว,วันละ3 7 5ผลกินบ็อกกิลี่วันละ5 0 0ถ้วย หรือวิตามินซีร้อยี่สิบเม็ดถึงจะเพียงพอต่อการลดอนุมูลสระต่อวันซึ่งก็คงไม่มีใครจำได้จริงแต่ด้วยวิทยาศาสตร์ทำให้เราพบวิธีที่จะทำให้เรากลับไปมีการใช้านที่สมบูรณ์ได้อีกครั้งด้วยการกระตุ้นสิ่งมหัศจรรย์ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเราทุกคนให้กลับมาทำงานเหมือนที่เราเคยทำได้เมื่อตอนเป็นเด็กทีนี้สงสัยแล้วใช่ไหมว่าที่พูดมา,มาจะทำได้ยังไงงั้นเราต้องเล่าถึงคอนเซปต์ของวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่เรียกว่านิวทรีชิโนมิคหรือโภชนะพันธุศาสตร์ซึ่งก็คือ การที่เราใช้สารอาหารตามธรรมชาติมาสื่อสารกับยีนในร่างกายเป็นการไบโอแฮกกิ้งก็คือการที่เราแฮกระบบที่มีข่าวซัลตอนในร่างกายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการจากต้นตอของความแก่ชราที่เราไปเจอค้นพบยังพาเราไปถึงวิธีที่จะกระตุ้นความสามารถเหล่านั้นให้กลับมาอีกครั้งและแน่นอนเรากําลังพูดถึงส่วนผสมจากธรรมชาติที่ผ่านการศึกษาค้นคว้าและวิจัยกว่า40ปีจนกลายมาเป็น Pro-Team Nerf Tool s a n i t i ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระ แต่สาม,มารถกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้1ต่อหนึ่งล้านต่อวินาทีซึ่งคือความอัศจรรย์ที่ร่างกายเราทําได้อยู่แล้วใช่คุณฟังไม่ผิดหรอกโพเทนดิฟเนฟทูเซนิจเซอร์ izer, สาม,มารถลดอนุมูลอิสระได้40%ใน30วันถูกตรวจสอบจากรายการทีวีชื่อดังอย่าง ABC t i ม e ไทม์ Time, รวมไปถึงการออกอากาศผ่านสื่อสิ่งพิมพ์และมีงานวิจัยอิสระตีพิมพ์ในวารสารต่างๆที่ผ่านการตรวจสอบมากกว่า20งานวิจัย มีการจดสิทธิบัติในอเมริกาถึง7ฉบับและดีที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์ได้เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าต้นเหตุความเสื่อมและการเกิดโรคต่างๆมาจากตาช่างที่ไม่สมดุลจากการเกิดอนุมูลอิสะระที่ร่างกายเราสร้างเองจากคำถามหนึ่งคำถามในห้องทดลองทำให้เราพบวิธีที่สามารถกระตุ้นความสามารถเหล่านั้นให้กลับมาคงความสมดุลให้กับตาช่างของคุณเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้นและทำได้มากขึ้นด้วยความอัศจรรย์ของร่างกายคุณเอง ให้โอกาสเซลล์ของคุณได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้งแล้วคุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณมันสุดยอดขนาดไหน